ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Dragon Mania Legend นะครับ ในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอันนี้ผมแอบเล่นแบบ
นั่นมันจะไทย
นี้ นี่แอบเล่นอีกแล้ว
มาปางช้าง
นะฮะ อันนี้เป็นตัวใหม่ครับเจ้าไวส์ มังกรลาวานะครับ เดี๋ยวให้กินผลไม้ก่อนโอเค อู้ กรึบเดียวหมดนะครับ ยังมีวิกิสแนปนะครับ
นึกว่าน้องดินกับน้องน้ำไม่ใช่ซะแล้ว น้องดินเพื่อนอ๋อเหรอ
โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปทำ quest อะไรอีกอะ spin ได้อะไร คัมภีร์มังกรคัมภีร์มังกร ตัง หาได้เรื่อยๆครับ ตังหาได้เรื่อยๆครับ ไหนดูดิ ว้าว อันนี้เป็นคอลเลกชันมังกรของเรานะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย มังกร เร็วเนี่ย เร็วๆคอลเลกชันครบรอบ6ปีนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเป็นอัญมณีคอลเลกชัน ผมยังขาดมังกรฝุ่นนะครับ บาย ว้าว โอเค อันนี้ผมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ทำไมก็ไม่รู้
ขลาด
ทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะครับ โดย ในหน้า loading เนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตปริศนาอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับ นั่นก็จะมี มังกรไวเวิร์นปริศนานะครับ ที่อยู่เหนือมังกร ลูกไฟนะฮะที่ ไอตัว มังกรที่มันยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผีเสื้อปริศนาแล้วก็ไข่ปริศนานะครับ ซึ่งเจ้า3ตัวเนี้ยผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ที่รู้ๆคือมันไอเจ้ามังกรบินเนี่ย มังกรไวเวิร์นที่บินอยู่ข้างบนเนี่ย น่าจะเป็นมังกร TikTok เวอร์ชันใหม่ครับ น่าจะเป็นมังกร TikTok เวอร์ชันใหม่ เพราะสีมันคล้ายๆมังกร TikTok นะครับ แต่ว่ามันบินได้ แต่ TikTok อ่ะมันบินไม่ได้ มันก็เลยเป็นมังกรปริศนาครับ ผมว่าหน้า loading อ่ะมันเข้าไม่ได้ นี่นะเป็น คือผมสงสัยมานานแล้วแหละว่า มันคือตัวอะไร อ่ะก็ต้องรอมันวาดแผนที่นี่ต้องวาดแผนที่ตลอดนะฮะ เข้าใหม่ ผีเสื้อปริศนา ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันก็เป็นผีเสื้อไง แต่แล้วมันมาอยู่ในโลกของมังกรได้ยังไง แล้วก็ไข่ ปริศนานะครับ สีไข่ไม่เหมือนของมังกรไฟบอล ไม่เหมือนไฟบอล ฉะนั้น ผมว่ามันน่าจะเป็นมังกรพันธุ์พิเศษแน่ๆ แต่ว่ามันก็ยังเป็นปริศนานะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันเลยว่ามันคือตัวอะไร โอเค มา เข้าได้ละ เย็บไวกิ้งหน่อย ใครอยากรู้นะครับว่าทำไมมันต้องเย็บไวกิ้งน้อยนี่ เดี๋ยวอะไรเนี่ย ว้าว หีบโบราณ กระดานมังกร อะไรเนี่ย ฟรี
รถอะไรเป็น
วัตถุดิบมนตราเหรอ โอเค ก็โอเค โอ้แต่มันบรีดกันนานมากเลย เดี๋ยวผมจะเอาไป battle ให้ดูนะ เอาไปสู้ไปตีบอสกัน แล้วมันแปลกเลยนะ ตรงที่เราสามารถใช้มังกรที่กำลังไปผสมพันธุ์อยู่ เอามาสู้ได้ เดี๋ยว นี่เอาร่างทรงมาสู้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมันเอาร่างทรงมาสู้ใช่ไหม ผมรู้ว่ามันเป็น impost ผมรู้ว่ามันเป็นตัวปลอม ผมรู้ว่ามันเอาร่างทรงมาสู้ น่าจะเอาร่างทรงมาสู้แทน เพราะว่า ได้มังกรน้ำแล้วทุกคน ก่อนอื่นนะ ยังไม่พร้อมเลี้ยงมังกรน้ำ มี เกะกะเต็มไปหมดเลย มีหิน มี พุ่มไม้เนี่ย เกะกะเต็ม รกเต็มไปหมด เดี๋ยวค่อยมาเก็บ โอเค ผมว่ามันน่าจะเป็นร่างทรงนะครับ มีโทบะ มีเบลส แล้วก็วิกินะครับ ไอโทบะกับเบลสอะมันผสมพันธุ์กันอยู่ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค ใช้นี่เลยกัน ชิลครับ ป้องกัน มันเป็นธาตุลมทุกตัว ไอเนี่ย มันแพ้ อ่ะ ใส่ไปเลยครับ โล่หิน อ้าว อุตส่าห์เตรียม ไม่โดน อ่ะ ผมบึ้ม บึ้มระเบิด บึ้ม แรงมาก <laughs> แรงมาก ตีมาดิ ตีมาดิ กำลังเล็งมาดิ ผมว่า เห็นไหมนี่ขนาด super effective นะ มันยังเข้าแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวผมบึ้ม double kill ผม double kill ให้ดู อ่ะ เซียวโลหิน นี่เข้าแล้วเหรอ อ่ะดูนะ บึม Double kill โอ้คัมภีร์อีกแล้วเหรอไวกิ้งนี่โง่จริงเลย แต่ว่าก็เอาไปเถอะโอ้นี่เลือดไม่ลดเลยนะเนี่ย เลือดแทบไม่ลดเลยนะเนี่ยแค่ดูต่อมังกรราชวงศ์มังกรชนิดนี้ฝันที่อยากเดินทางท่องเที่ยวไปตามดวงดาวต่างๆ มังกรราชวงศ์เหรอ ธาตุเหล็กธาตุน้ำธาตุลม เหล็กแพ้พืชใช่ไหม ไม่ใช่เหล็กแพ้ไฟฟ้า จ้างมังกรเพื่อนมาช่วยได้ มังกรอะไรอะ มังกรอะไรอะเพื่อน โทบี้ โทบี้ใช้มังกรอะไรของเองเนี่ย โอเคก่อนอื่น set up ก่อน นี่เราเสีย turn ไป protect ใช่ไหมเนี่ย โอ้แต่มัน protect ดีจริง เยี่ยม ในเมื่อเราตี super effective ใส่มันทุกตัวมังกรไฟก็เริ่มมีประโยชน์แล้วนะสิ เออผมลืมว่ามันเป็นธาตุน้ำธาตุลมไม่เข้าครับ โอเค มังกรธาตุไฟใช้ประโยชน์ได้แล้ว ผมเริ่มหาประโยชน์ของมังกรไฟได้แล้ว กาดมังกรไฟไว้ มังกรไฟจะได้ไม่ตาย เยี่ยม เฮ้ย ผมจะ triple kill ไม่ได้นะ Oh my god triple kill สมนะครับที่เป็นมังกรที่แข็งแกร่งของผม 15 EXP ตัง 2,000 ผลไม้อีก 180 เฮ้ย บอส ไม่ไปตีบอสดีกว่า อะไรเนี่ย อ๋อ ขายของครับ แจกของอย่างเดียว มังกรอะไรเนี่ย มังกร ราสตาฟารี มังกรอะไรวะ พิลึกจัง ราสตาฟารี มังกรอะไรอ่ะ มังกรโชคลาภ แล้วก็มังกรน้ำแข็ง โอเค นี่คือพลังงานหน่วยสุดท้ายที่เรามี ไปเลย set up ก่อน <laughs> set up ก่อน ผมกลัวมันเป่าธาตุลมใส่อ่ะ มีธาตุน้ำด้วยเว้ย ไม่เป็นไร เราตีใส่มันแบบ super effective ทุกตัว super effective super effective เยี่ยมมาก เยี่ยมมากมังกรดิน แกรับได้ เยี่ยม มังกรดิน สายแทงครับ ไม่นะ ผึ้ง ผึ้งน้อย ผึ้งน้อย ไม่
2 ปี
โอ้โดนสาดน้ำใส่ไม่เป็นไร ถ้ามัน triple kill อีกนะ นั่นไง นั่นไง ร่วงเลยครับ3ตัว รู้สึกว่า MVP นี่จะเป็นเจ้า เบลสใช่ไหม นี่เอาร่างทรงมาสู้นะร่างทรงทำไมมันเก่งจัง สำนักวิทยามังกรเลเวล2ฟาร์ม ชอบสิ อ้าวเฮ้ย อ้าวแป๊บนึง อ้าวบัก รัว บัก บักครับผม ต้องเข้าใหม่ ไม่เป็นไรเข้าใหม่ได้อยู่ นะ เดี๋ยวเรา เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมก่อนเตรียมพร้อมก่อน สำนักวิทยามังกรเลเวล2งั้นแสดงว่า skill ธาตุของเราก็ปั๊มเป็นเลเวล2ได้ดิ ดีอ่ะ ดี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  เตรียมปัดฝุ่นไว้รอเลยครับเดี๋ยวอัปเกรด โอเค ร่างทรงมันก็เก่งเหมือนกันนะ ร่างทรงมังกร เป็นมังกรโบราณใช่ไหม ต้นไม้นิรันดร์ สารศิลาแสงครับ โอเคเดี๋ยวเราอัปเกรดสำนักวิทยาไม่อัปเกรด ไม่รู้ครับ
นั่นดิ ดูดิเขาติดป้ายด้วย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่นี่ ทำลายอีเวนต์ ที่สุดใน14วัน เปิดเวทอีเวนต์มังกร ตีบอสก่อนนะ อะไรเนี่ย โอ้นี่สู้ไปเรื่อยๆเหรอ มังกร นะสู้เลยสู้เลย Skill ธาตุลม เจอนี่ซะ skill ธาตุลมขั้นที่หนึ่ง ปิ้วอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่มาได้ไง เอ็งมาได้ไงไอ้มังกรธาตุลม ไอ้มังกรควันเอ็งมาจากไหน ตีเขาก็ไม่เข้าหรอก ตีเขาไม่เข้า บึ้ม ผมบึ้มเลย บึ้ม สอง โอเค อุ้ย super effective เหรอธาตุอะไรอะ ธาตุ legendary เหรอ ธาตุ legendary ครับ ปิ้ว เบาๆ ไอเนี่ย นี่ขนาดเบาแล้วเนี่ย นี่ไม่เข้าเหรอเนี่ย เอ้านี่ไม่เข้าแล้วเหรอครับ อุ้ย ธาตุแสง ผมชอบ skill ธาตุลมอะแบบเป่าวิวตูม เย่ เดี๋ยวค่อย up เดี๋ยวค่อย up อ้าวนี่เราข้ามขั้นเลยเหรอ เริ่มนี้หนึ่ง เอาทีมเอา squad หลักที่เราใช้สิ ต้องใช้ squad หลักที่ผมมี โอเคจะ ว่าเราต้อง set up อะ ปื้ม ป้องกันมังกรไฟครับ เยี่ยมไม่โดน ผมเอามังกรไฟมาผมไม่ได้ใช้ละ ไม่ได้ใช้ละต้องใช้มังกรลมอย่างเดียว ดูนี่ปกป้องมังกรลมดีกว่า ลมก็ทำอะไรมันไม่ได้ ไฟยิ่งไม่เข้า อู้มันยิงหอก นี่ต้องใช้ธาตุดิน เบาเหมือนเดิม ป้องกันเอาไว้เยี่ยมมาก ผมว่าผมเผาเค้กให้มันละลายก่อนดีกว่า โอเค เราค่อยให้มังกรลม ปิ้วทิ้ง ปิ้วเลี้ยงตัว ปิ้ว ผมตีผิดตัวใช่ไหม ผมตีผิดตัวใช่ไหม ไม่เป็นไร นี่ Perfect Attack ครับล่วงเย่ กระดูกยุคใหม่มังกรอะไรอ่ะมังกรกระดูกยุคใหม่ มังกรปูมะพร้าว What ไอ้นี่เหรอมังกรปูมะพร้าว ไอ้เนี่ยนะ Challenge Boss อันนี้บน Undefine Undefine อะไรเนี่ย ได้ผลไม้2020ครับ ผลไม้2020เยี่ยม รีบรีบ breed กันหน่อยดิ จะเอาวิหารมาตั้งแล้วนะ <laughs> ไปเอาวิหารมาตั้งดีกว่า เอาเป็นวิหารไฟแล้วกัน วิหารไฟ อ้าว เฮ้ย อย่า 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 อย่าหลุด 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 โอเค หลุดพอดี โอเคนะ อันนี้คงเป็นคลิปยาวๆไปเลยแล้วกัน กำลังกลับไปที่ดาโกแลนเดีย โอ้ เออ อันนี้ไม่หลุดแฮะ ดีดีดี ดีครับดี ดีครับดีครับ โอเค เดี๋ยวรอมันก่อน โอเคนะฮะ เดี๋ยว part นี้น่าจะจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราตั้งวิหารไฟแล้วก็จบคลิปเลยเนาะ โอเค ตั้งวิหารไฟก่อน วิหารไฟใช้ 5,000 เหรียญ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ โอ้โห เป็นชุดสิ เจ๋งเลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เก็บแป๊บ เอ๊ะ ขาย โอ้ ขายได้เงินดี ขายได้เงินดี
助の領収書だぜ。